ฮักคิวเหรอ อ๋อ หูแว่วด้วยนะ วันนี้แต่งหล่อเป็นพิเศษ ข้างบนถามว่าหล่อแล้วเหรอข้องใจเหรอครับ ตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้ลอง เป็นนักร้องซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่ มีโอกาสได้ทำงานพิธีกร ซึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องไปอัด บางครั้งใน Twitter ก็เป็นกูรูด้านความรักปรึกษาปัญหาหัวใจชาวบ้านไปทั่ว ถามว่ามีประสบการณ์ไหมขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่ แต่อยากช่วยเขา พอ ให้คำตอบไปช่วยไปไม่เห็นมีใครมี feedback กลับมาเลย ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เลิกกันหมดแล้วด้วย แม่เลิกกันหมดแล้ว ผมว่างอยู่นะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เคยคิดไว้ ว่า อยากจะลองทำดู น่าจะเป็น ดีเจ ไม่ใช่ JD JD เป็นไม่ได้ เป็นดีเจ เราก็เลยอยากจะ ลองจำลองบรรยากาศดูแล้วกันนะครับว่าสมมุติว่าถ้าผมเป็นดีเจเนี่ยจัดรายการอยู่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะ เก้าอี้ครับ โต๊ะครับผม เก้าอี้โต๊ะมีไหมมาไหม เฮ้ย สถานีไหนวะดีเจนั่งพื้นเนี่ย สถานีรักพักพบนะ สมมุติเอาแล้วกันว่านี่คือห้องส่งนะครับผม พร้อมยังพร้อมยังพร้อมไหม พร้อมนะครับ3 2 1ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับมาอีกช่วงหนึ่งนะครับกับดีเจพิชานะครับ ก็วันนี้นะดีเจพิชาก็เปิดสายให้โทรมาปรึกษาปัญหาความรักกันได้นะครับผม ก็ใครที่มีปัญหาความรักหรืออยากระบายอยากพูดคุยปัญหาเกี่ยวกับความรักโทรเข้ามาได้ครับที่ 9991199 ฮะ ครับผมเดี๋ยวเราไปรับสายแรกกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ คุณอะไรครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ชื่อภพครับผม
อ๋อคุณภพนะครับผม วันนี้คุณภพมีอะไรอยากจะระบายหรืออยากบอกดีเจพิชาได้เลยครับ
ก็ ผมมีเรื่องอยากจะระบายนะครับ
ครับผม
ผม
คุณภพใจเย็นๆก่อนนะครับ
ครับก็มีเรื่องอยากจะระบายเป็นเรื่องที่ผม
ครับ
อยากทำในอดีตนะครับแต่มันในวันนี้ผมไม่สามารถกลับไปแก้ได้แล้ว
ยังไงครับ
คือเรื่องเป็นอยู่ว่าครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ ผม เพิ่งเขาก็ ไปดีนะครับไปดีนี่คือมีแฟนแล้วนะครับ แล้วก็คือ เมื่อต้องพูดเมื่อสมัยปีหนึ่งนะครับเราผมแอบชอบเขา
ครับผม
แต่ผมไม่ได้บอกเพราะผมกลัวจะเสียเพื่อนไป
แป๊บนึงนะครับคุณภพครับ คุณภพครับคุณภพครับ
ครับผม
ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ
ครับผม
ผมว่าคุณกำลังส่งให้ผมผิดเพลงนะครับ คุณภพครับ ที่เราซ้อมกันมามันไม่ใช่อันนี้นะครับคุณภพครับคุณภพลองเช็คคิวเพลงดูดีๆครับผมแล้วคุณภพพูดใหม่ครับ
นะครับ จริงคือพี่ชาคุณดีเจพี่ชาลองฟังเรื่องของผมก่อนนะครับแล้วมันจะถูกทางครับ
อ๋อมันจะถูกทางเหรอครับ โอเคครับโอเคครับเข้าเรื่องต่อครับ
ครับแล้วก็ และวันนี้ผมเพิ่งเจอเขานะครับ
ครับผม
เขามีแฟนแล้วนะครับผมคือถ้าในวันนั้นผมบอก
ครับ
ชอบเขาไปผมบอกรักเขาไป ผมก็คิดว่า วันนี้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ ผมได้แต่นั่งเฝ้ารอปาฏิหาริย์ นั่งเฝ้ารออะไรก็ตามนะครับที่อยากให้ผมกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่มันก็คงไม่มีวันนั้นนะครับ
ผมเข้าใจคุณภพนะครับเอาเป็นว่าผมเป็นกำลังใจให้คุณภพแล้วกันนะครับ
ครับผม
คุณภพอยากฟังเพลงอะไรไหมครับผม
ก็แล้วแต่ดีเจพี่ชาจะจัดให้เลยครับ
ได้เลยครับคุณภพครับผมคิดว่าตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งเพลงนะซึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะกับคุณภพมากเลยครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณภพมากนะครับที่โทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาเล่าให้พวกเราชาวคชา FM ฟังกันนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปฟังหนึ่งผลงานดีๆนะครับจากคุณกบทรงสิทธิ์นะครับปาฏิหาริย์ครับ